ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนครับน้อง
เมืองจีน
เมืองจีนใช่เหรอ
ไม่รู้
<laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอาหารที่มีชื่อว่าสู่ต้าเสียค่ะ นี่ดูเป็นไงน้องเป็นไง
เหมือนประเทศ
ไป
สอง มีลิฟต์ด้วยเป็นไงล่ะ
ถึงแล้วถึงแล้ว
เป็นไงมีมังกรทองด้วย คนเยอะมากอ่ะ
บุฟเฟ่ต์เหรอเนี่ย
ไปซ้ายมือครับ
ไม่ใช่ ซ้ายมือ
วันนี้ครับเราจะพาทุกคนมานั่งห้อง วี ไอ พี กันครับ ห้อง วี ไอ พี นะครับที่นี่จะไม่เสียค่าห้องเลย แต่เขาจะมีเงื่อนไขอยู่นิดนึงครับ เราต้องสั่งอาหารหรือเครื่องดื่มเนี่ยขั้นต่ำรวมกันแล้วต้อง หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไปครับ ห้องนี้จะนั่งได้ทั้งหมด แปด คนครับ แล้วก็จะมีจำกัดเวลาต่อห้องเนี่ยสามชั่วโมงครับ เวลาจะเริ่มจับต่อเมื่อเราสั่งน้ำซุปและน้ำซุปมาวางที่โต๊ะเราครับแต่สำหรับใครอยากนั่งโซนธรรมดาครับที่นี่ก็มีครับโซนธรรมดานะครับจะแบ่งเป็นสองแบบนะครับแบบที่หนึ่งก็คือเป็นโต๊ะเล็กนะครับที่จะนั่งได้ทั้งหมดสี่คนครับแบบที่สองจะนั่งได้ทั้งหมดแปดคนครับตรงโซนข้างนอกนะครับเขาจะไม่จำกัดเวลาเหมือนโซนห้อง วี ไอ พี ครับแล้วการสั่งอาหารโซนข้างนอกนะครับก็จะไม่มีกำหนดขั้นต่ำเราจะสั่งอาหารในราคาเท่าไหร่ก็ได้ครับลืมบอกไปนะครับสำหรับใครที่จะมาจองโต๊ะนะครับที่นี่เขาจะรับแต่ลูกค้าที่ walk in เท่านั้นนะครับที่นี่นะครับจะแบ่งการจองคิวเป็นสามแบบนะครับแบบที่หนึ่งคือจองแบบว่าโต๊ะเล็กนะครับที่นั่งได้ทั้งหมดสี่คนครับแบบที่สองนะครับจะนั่งได้ทั้งหมดแปดคนครับและแบบสุดท้ายนะครับแบบที่เราถ่ายอยู่ก็คือแบบห้อง วี ไอ พี ครับก่อนที่เราจะรับคิวนะครับก็แจ้งพี่พนักงานไปให้เรียบร้อยนะครับว่าเรามาทั้งหมดกี่คนแล้วก็อยากจะนั่งแบบไหนนะครับเพราะว่าตอนที่เขารันคิวนะครับสามแบบนี้นะครับเขาจะรันคิวแยกกันนะครับจะไม่รวมกันครับ
น้ำมองจะแบ่งได้สามช่องใช่ไหมครับ
ใช่ครับจะมีหม้อเดี่ยวหม้อสองช่องหม้อสามช่องครับส่วนน้ำซุปของเราจะมีหกรสชาติด้วยกันจะมีหม่าล่าเนื้อหม่าล่าผักซุปกระดูกหมูคอลลาเจนครับซุปมะเขือเทศซุปเห็ดแล้วก็จะเป็นต้มยำกุ้งน้ำข้นครับ
ครับ แล้วหลักๆคือที่เขาเป็น signature คือเป็นหม่าล่าใช่ไหมครับ
หม่าล่าครับผมเพราะว่าเครื่องเทศของเราจะนำมาจากจีนโดยตรงเลย
อ๋อ แล้วหม่าล่าผักกับเนื้อนี่ต่างกันยังไงครับ
อ่าหม่าล่าผักจะมีความหอมกว่าครับหม่าล่านี่จะมีความเค็มแล้วก็ความเผ็ดช้ามากกว่าครับ
อ๋อถ้านอกจากหม่าล่าที่คนเขาฮิตกันสั่งนี่คือจะเป็นอันไหนครับ
มีความเข้มข้นมากกว่า ซุปกระดูกหมูคอลลาเจนครับซุปมะเขือเทศครับจะเป็นอ่าเบสน้ำซุปที่ดีครับแล้วก็เป็นรองลงมาก็จะเป็นซุปเห็ดครับต้มยำกุ้งจะเป็นรองสุดท้าย
ครับ
ตูนมี
ครับ
อืม
แซลมอนปะ
แซลมอนไม่มีครับอาหารจีนที่มีแซลมอนน้อง
น้องปลาแซล เมืองจีนต้องกินปลานะ
อ่ะน้องกดไปเลยแต่มีกุ้งอยู่น้องกดออเดอร์ไปส่งออเดอร์
ชึบชึบ
ยืนยัน
อืมมีเหมาไถด้วยนะ
เหมาไถ
มีเหล้า
คืออะไรอะครับ
สาวเหมาไถนี่ไงเนี่ยยี่ห้อดัง
อ๋อยี่ห้อดัง
ยี่ห้อดังของจีน หมื่นหกพันห้าร้อย นี่อะไร
พระเจ้า
หมื่นหกพันห้าร้อยน้อง
โอ้ยเนื้อนมน้องดู มีเป๋าฮื้อ
ก็คือราดนมลงไปหมักสามนาทีแล้วน้องค่อยจุ่ม
ใช่ครับ
อ่า
นี่เป็นหมูคุโรบุตะนะครับ
แล้ว
ตอนนี้กำลังเทนมอยู่
อันนี้เป็นเนื้อใช่ไหมเทนมลงไปเนื้อเพื่อเพื่อหมักใช่ไหมสามนาทีเอาไป อันนี้คือน้ำอะไรครับน้อง
น้ำอะไรก็ไม่รู้
มันมีด้วยเหรอครับ น้ำอะไรก็ไม่รู้
บรรยายรสชาติหน่อย
คล้ายๆเก๊กฮวย
คล้ายๆเก๊กฮวย ใช่ไหมสดชื่นไหม
สดชื่น
แต่ไม่สะดวกไปทำเองสามารถใช้น้องพนักงานไปทำให้ได้นะครับ
ทำให้หน่อยนะคะ
ได้ครับ
สำหรับเรื่องน้ำจิ้มนะครับสำหรับใครที่ไม่สะดวกนะครับหรือว่าปรุงไม่เป็นนะครับก็สามารถนะครับให้พี่พนักงานทำน้ำจิ้มมาให้เราได้นะครับแต่ถ้าใครนะครับที่อยากจะไปปรุงเองนะครับที่นี่นะครับเขาก็จะมีรูปภาพนะครับบอกสูตรแต่ละสูตรนะครับว่าใส่อะไรบ้างนะครับตรงนี้นะครับเราก็สามารถไปปรุงเองได้ครับแล้วยังมีผลไม้กินเล่นอย่างแตงโมให้เรากินได้ด้วยครับ
ลงหม้อให้เลยไหมครับ
น้องเอาปั้นไหม
ก็แบ่งครึ่งก่อน
น้องกำลังเรียนวิชาปั้นลูกชิ้น
ผสมให้มันเข้ากันนะครับ
วันนี้จะได้กินไหมเนี่ยฝีมือน้อง
แล้วก็แยกออกมา
ใส่เลย
ตักใส่เลย
เอาใส่สักลูกไหม
ถึงไหมถึงไหม
เอาไหน
ลงไปเลยลงไปเลย
ลงไปเลยลงไปเลย
นั่นแหละคอลลาเจน เออ
อร่อย
กี่บาท
สองร้อยไม่ค่อยเปรี้ยวอร่อยเหมือนเหมือนส้มแต่ว่าไม่เปรี้ยว
หรอ ก็คือน้ำส้ม หวานนะ
หวานนะ
หวานหวาน
แต่ถ้าเพื่อความเปื่อยมันจะเป็นสี่สิบนาที
อ๋อโอเคโอเคงั้นก็ต้องรีบใส่ลงไปก่อนจะได้ต้มเปื่อยๆพวกหม่าล่าต้ม ยี่สิบ นาทีกินได้ แต่ถ้าต้ม สี่สิบ นาทีจะเปื่อย เราก็เลยใส่ลงไปก่อน
อันอันอันนี้ถ้าแดงคือสุกแล้วใช่ไหมครับ
อ่าตัวนี้มันเป็นเนื้อที่หมักมาแล้วครับมันเป็นซุปก็แดง
อ๋อ มันเป็นสีแดง
ทอดนะครับแล้วก็มีผงหม่าล่าครับ
จิ้มหม่าล่า
แล้วยังไม่มา
อืมเผ็ดๆนิดนึงแต่ไม่ค่อยชาเท่าไหร่นะ ลิ้นไม่ได้ชามาก ได้อยู่ อันนี้หม่าล่าป่ะ ไก่หม่าล่าด้วยใช่ป่ะ
เอาเหรอครับเป็นหม่าล่าเหรอเอาน่าใช่นะ
อืม จริงๆไก่มันก็นุ่มดีนะ แล้วก็ลิ้นเริ่มชา
อ๋อเริ่มชาอันนี้นี่ขนาดผมผมจุ่มน้ำอื่นนะถ้าจุ่มกับหมาล่านี่น่าจะหนักกว่านี้
ใช่ใช่มันก็เริ่มชานะ ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่แบบว่า
เออไม่ได้ได้
ได้ได้
ได้อยู่แต่ว่าไม่ได้
เดี๋ยวขอกระชอนกับไอ้
ซุปมะเขือเทศอร่อยมันแบบเปรี้ยวๆหวานๆมันแบบเข้มข้นนะแบบคนถ้าคนที่ชอบกินมะเขือเทศอ่ะน่าจะชอบกิน ก็เปรี้ยวๆหวานๆนิดนึงนะพี่ว่าเอาซุปมะเขือเทศผสมหม่าล่าน่าจะอร่อย
อันนี้คอลลาเจนใช่ไหมครับ
อันนี้ซุปหมูคอลลาเจนก็เข้มข้นอีกเหมือนกันเป็นแบบออกแนวแบบกลิ่นซุปกระดูกหมูเข้มๆอะไรอย่างเงี้ย
ไปลองช็อต
โอเคโอเคหม่าล่ามันเผ็ดถ้าสั่งมะเขือเทศแล้วผสมหม่าล่า
เอามาตัดกันใช่ไหม
น้ำสี
ใช่
เออน่ากินเลย
หมู
น้อง
ใหญ่มากโอ้โห
โหใหญ่กว่าหน้าน้องอีก
ใหญ่กว่า
แน่
เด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 
แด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 
โอ้โหอันนี้กินกินไส้หรือกินเยลลี่เนี่ยตัว ตกใจตกใจ เขินเขิน
สู่ต้าเสียจูนี่เชิงลือควายเลอสุขสันต์วันเกิด ขอให้ต้าเสียของเรา อายุยืนหมื่นปีหมื่นหมื่นปี
เอ๊
เอาดิ
เอ้
ขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณ
ขาเมื่อกี้ตกใจมาก ยังไงภูกิจบอกโอ้โหเขินไม่ทันเลยเมื่อกี้
เกาหัวหยิกเลยยากนึกว่าลิงมาเอง ค่ะสำหรับที่สู่ต้าเสียฮอตพอตนะคะ บรรยากาศร้านเนี่ยมันจะเป็นสไตล์จีนมากๆเลย แล้วก็มีมุมให้ถ่ายรูปแบบสวยๆ เยอะเลยนะคะ สายคอนเทนต์เนี่ยไม่ควรพลาดเลยนะคะ ถ้าเป็นแบบแนวครอบครัวก็ได้อีกเหมือนกันฮอตพอตที่มันมีซุปหลาย ๆ แบบเนาะเมนูเนี่ยก็หลากหลายเหมือนกัน มีทั้งแบบที่เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินได้เนาะอย่างแบบที่ภูกิจชอบมากเลยก็คือลูกชิ้นหยินหยางอ่ามันก็เป็นแบบเหมือนลูกชิ้นกุ้งแต่น่าจะแบบมีเนื้ออย่างอื่นด้วยน่าจะผสมผสมกันอะไรอย่างเงี้ยเออโดยรวมก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีอร่อยเกือบทุกเมนูเลยนะคะ ส่วนราคาเนี่ยก็ถือว่าถ้าเทียบกับปริมาณที่ได้เนี่ยมันค่อนข้างคุ้มนะ มันได้เยอะมาก อย่างอันเนี้ยที่เราจองห้อง วี ไอ พี เนี่ยมันคือต้องมีแบบทานขั้นต่ำหนึ่งหมื่นอะคือมาด้วยกันแปดคนเนี่ยก็คือแบบสั่งไม่ถึงหมื่น <laughs> คืออิ่มก่อนใช่จะแบบว่าเออต้องแบบสั่งกลับบ้านเหมือนกัน ในส่วนของคิวร้านก็ยังถือว่ายังเป็นช่วงฮอตอยู่ ถ้ามาช้าเนี่ยต้องรอคิวค่อนข้างนาน เพราะว่ามันเป็นเหมือนชาบูแหละเวลาทานมันก็ต้องแบบใช้เวลาค่อนข้างนานสำหรับแก๊งเราเนี่ยคือพี่ตูนเนี่ยมาแต่เช้าเลยก็คือมาเริ่มแบบรอคิวอะตั้งแต่เก้าโมงแต่ว่าเขาอะจะเริ่มแจกบัตรคิวให้เนี่ยจริงๆคือสิบโมงสามารถเข้ามาในร้านได้เนี่ยเริ่มสตาร์ทเนี่ยตั้งแต่สิบเอ็ดโมงเป็นต้นไปนะคะวันนี้พี่ตูนมาจองให้เราเนี่ยมาตั้งแต่เก้าโมงเช้าได้คิวเป็นคิวที่หกนะคะก็ถ้าใครแบบอยากจะมาลองเนี่ยก็อาจจะแบบ manage ดูวันที่เรามาเนี่ยเป็นวันอาทิตย์เนาะมันก็คนค่อนข้างแบบแน่นอยู่แล้วด้วย traffic มันคงค่อนข้างแน่นกว่าวันปกติเกิดว่าใครแบบอยากมาลองมากๆเลยจริงๆก็อาจจะแบบต้องมาเช้านิดนึงมาจองคิวไว้ก่อนมันจะดีกว่าที่แบบมาถึงแล้วคิวเต็มแล้วต้องมารออีกเป็นชั่วโมงชั่วโมงนะอ๋อแล้วก็อีกเรื่องนึงเรื่อง birthday ค่ะก็คือเขาจะมีจัด birthday ให้สำหรับคนที่เกิดภายในเดือนนะคะก็ถ้าใครสนใจอ่ะก็ลองแบบพาเพื่อนมาแล้วแบบแอบเซอร์ไพรส์ได้อย่างนี้นะคะสำหรับคลิปสู่ต้าเสียฮอตพอตก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ บ๊ายบาย
จะกระโดดลงไปทำไม